ทุเรียนชะนี ราชาผลไม้ของไทยทำไมถึงได้ชื่อนี้ เมื่อเข้าสู่เดือน พฤษภาคม หลายคนคงต่างเฝ้าคอยที่จะได้กินผลไม้เลิศรส ที่ได้ฉายานามว่า ราชาแห่งผลไม้ไทย เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูกาลแห่งการออกดอกออกผล ซึ่งทุเรียนก็มีมากมายให้ทุกคนเลือกสรรตามใจ เช่นทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนหลงลับแลรวมไปถึง ทุเรียนชะนีที่มีรสชาติหวานจัดจ้านเย้ายวนใจ แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเรียกว่า ทุเรียนชะนี ในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ นางจ่างจุลทรัพย์ ปรากฏข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับชื่อที่มาของ ทุเรียนชะนี ราชาแห่งผลไม้ไทยไว้สั้นๆภายในบทความ คุณแม่ของข้าพเจ้า ที่เขียนโดยพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์อดีตรองนายกรัฐมนตรีสมัยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและเกรียงศักดิ์ชมนันท์ไว้ว่า สวนทุเรียนเก่านี้ต้นทุเรียนใหญ่และสูงมากบางต้นโอบไม่รอบความสูงเทียบได้กับต้นยางคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้ลวดผูกตรึงไว้ เพื่อป้องกันต้นทุเรียนล้มเมื่อมีพายุพัดแรงบางต้นล้มลงมาแล้วก็ยังไม่ตายและยังออกลูกให้ได้อีกด้วย ข้าพเจ้าได้เคยนับจำนวนทุเรียนต่อต้นมีประมาณหนึ่งร้อยผลบางต้นมีถึงสามร้อยผลบางต้นต้องปลิดผลเล็กๆออกเพราะเกรงว่าต้นจะทานน้ำหนักไม่ได้ ทุเรียนสมัยนั้นมีอีกบทองย้อยก้านยาวอีรวงอีกบนั้นแต่ก่อนก็ไม่ได้ดีเท่าใด แต่ภายหลังปู่ขำทดลองผสมพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่ากบตาขำจึงมีรสชาติดีขึ้นนอกจากนั้นยังมีญาติผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งผสมอีกบกับก้านยาวเข้าด้วยกันเป็นชะนีมีรสหวานมันเหมือนกับกินกบกับก้านยาวปนกัน เขาเล่าให้ฟังมาว่าญาติผู้ใหญ่ท่านนี้ชอบเลี้ยงชะนี จะไปสวนก็เอาชะนีโอบคอไปด้วยชะนีเอามือเที่ยวลูบคลำดอกทุเรียน ในขณะที่ญาติผู้ใหญ่ผู้นั้นกำลังผสมอยู่ เมื่อลูกผสมออกมาจึงเรียกว่าอีชะนี